เดินมาใกล้
สวัสดีครับ
โอเค
วันนี้ผมน้องยูโรนะครับ วันนี้ผม เปิดเรียนครั้งแรก ในป สอง นะครับ อยู่ อยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศไทรน้อย ที่ที่อยู่จังหวัดนนทบุรี ถ้าใครจะมาหาก็มาหาได้เลยนะครับ แล้วก็ ไอ้นี่ อย่าลืมซื้อของเล่นให้ผมด้วยนะครับ ซื้อของเล่นเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ไดกับ ปืนประตูกับ ชิปชิปคาร์ ที่ชื่อว่าชิปเทคนิคกับ ตากพวงมาลัย อันเนี้ยผมชอบมากครับ อันเนี้ยโคตรชอบเลยโคตรชอบของแท้ แท้เลยด้วย แล้ว วันนี้ ผมถ้าโควิดหาย แน่นอนผมจะไปไหนก็ตามเสียงท้องผมไปก็แล้วกัน เพราะมันหิวไง
ถ้าโควิดหายพ่อจะพาไปเที่ยว
ไปเที่ยว
เที่ยวไหนดีวะ
ที่โลตัส
ไปสวนน้ำโคราชดีกว่ามั้ง
ก่อนไป โลก่อนไปสนามโคราชอ่ะต้องไปซื้อของก่อนสิพ่อ
ครับ
แล้วเราจะได้ไป เล่นไอ้นี่ได้
ครับ
เล่นโซนผู้ใหญ่ได้เลยแต่ว่าต้องใส่ชูชีพห่วงยางของโรไว้ก่อนเลยไม่จมง่ายนะ
ครับ โอเค ครับ วันนี้น้องยูโรจะไปโรงเรียนวันแรก
สำคัญ
หลังจากที่ปิดเทอมมานานมากแล้วเนี่ยน้องยูโรมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับที่ว่าจะจำหนังสือได้หรือไม่ น้องยูโรเรียนหนังสือได้ไหมจำหนังสือได้ไหม
ได้
คือไม่ได้เรียนมานานมากตอนเนี้ย
คือบวกเลขบวกเลขผิดไปสองข้อแล้วถูกไปถูกไปหลายข้อเลย
โอเค โอเคแล้วภาษาอังกฤษเป็นไงพูดได้หรือยัง
ยังไม่ค่อยได้
อ้าว ไม่ล่ะ ก็โอเคนะครับก็น้องยูโรอยากฝากคลิปไว้ให้เพื่อนๆทางเฟซได้ชมกันนะครับก็เป็นวันนี้เป็นวันแรกนะฮะ
แต่ว่า
ที่จะเปิดเรียนโรงเรียนใหม่ของเขานะครับ ก็จะโพสต์ไว้ดูนะครับ
แต่ว่า แต่ว่าเรื่องของเล่นที่ผมฝากทุกคนอ่ะ ถ้าทุกคนมาหาก็ฝากซื้อของเล่นนั้นให้ด้วยนะอันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ
พูดอยู่ไกลไม่แน่ใจว่าเสียงจะเข้าหรือเปล่านะฮะก็
เข้าไหมครับ
น้องยูโรฝากเรื่องของเล่นด้วยนะครับใคร ใจดีมีน้ำใจกับน้องยูโรก็อย่าลืมซื้อของฝากอะไรนะลูกพูดดังๆสิ
อย่าลืมซื้อเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ได้
มัดเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ไดนะครับฝากน้องยูโรด้วยนะครับ
กับชิปเทคนิคกับปืนประตูกับ
<laughs> สงสัย
กับ ตาพวงมาลัยอันนี้เท่ระเบิดเลยเป็นอาวุธของไดทั้งสองอย่าง
โอ้ น่าจะหลายตังค์นะเนี่ยชิ้นหนึ่งน่าจะเกือบเกือบพันนะลูกมันสามสี่อย่างนะที่ลูกพูดมาเนี่ยโอเคสวัสดีครับแค่นี้ก่อนลูกสวัสดีครับ ป้าป้าทางเฟซก่อนสวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
โอเค
อ่ะแล้วผมหล่อไหม
รอรอรอ